ในคลิปวิดีโอนี้พี่ยอมเทรดขาดทุนกับ 2 ตัวละครใหม่อย่างเจ้าเซเบอร์กับเจ้าสวอตซึ่งมีมูลค่าที่แพงมากๆเลยครับแต่พี่ดันเอาไปเทรดกับตัวที่มีมูลค่าน้อยกว่า ว่าแต่มันมีเหตุผลอะไรที่พี่จะต้องทำแบบนี้ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับส่วนใครที่ดูแล้วยังไม่กดไลค์
ขยับมาข้างๆพี่สิจ้าน้องชาย
3 2อ้าวเฮ้ย2หาย <laughs> อัปเดตใหม่กับ clan update ครับเดี๋ยวนะมันมีอะไรเนี่ยโคตรเยอะเลยทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนี้มีแบบนี้ด้วยครับทำออกมาดีมากเลยแต่ว่ากูก็อ่านไม่ออกอยู่ดี <laughs> แต่ดูเหมือนว่าอัปเดตโอ้โหทุกคนเฮ้ยอันนี้มัน Rockstar หรือเปล่าครับเหมือนใน map โอ้โหทุกคนพี่รู้สึกว่าตัวละครมันแอนิเมชันมันเท่กว่าเดิมเยอะเลยครับทั้งโมเดลการขยับอะไรเอ่ยโคตรเจ๋งอะเดี๋ยวขอดูที่ตู้โอ้ตู้ summer โดนเอาออกไปแล้วครับไหนดูดิว่ามีตัวละครอะไรใหม่ไหม ตัวใหม่เหมือนจะไม่มีนะทุกคนตัวละครในตู้ใหม่ไม่มีครับแต่ประเด็นคือไอตัวพวกนี้มันเอามาจากไหนครับทุกคนนี่ <laughs> อย่าบอกเราต้องซื้อ Robux อ่ะฮะต้องซื้อ Robux เฮ้ยตัวนี้ดีมากเลยทุกคน199 Robux เองโอ้แต่ละตัวคือ DPS แรงๆทั้งนั้นเลยครับตัวนี้ DPS แสนกว่าแล้วก็จะมีระบบ clan ครับการที่เราจะสร้าง clan ก็โอ้โหเราก็ต้องเสีย100,000 gem ครับทุกคนกูคนหนึ่งแล้วไม่สร้างแล้วก็นี่ก็จะเป็นกล่องใหม่ครับกับการที่เราต้องลงโหมดโอไฮโอให้ผ่านนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปลองลงกันเลยดีกว่าครับเฮ้ยทุกคนโคตรเจ๋งเลยครับเดี๋ยวนี้มันคือมันมีบอกกันนะว่าการ stun เท่าไหร่เท่าไหร่เฮ้ยโคตรเฟี้ยวครับยอดเลยครับเขาบอกว่าเป็นการอัปเดตใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมก็จริงนะครับทุกคนสมคำล่ำลือเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นตัวฟาร์มใหม่นะครับทุกคนลองใช้สิใช่ด้วยครับตัวฟาร์มใหม่เฮ้ยทุกคนตัวใหม่ครับ แอคอัปเกรดไททันสปิเกอร์แมนเฮ้ยชื่อเหมือนพี่เลยครับเดี๋ยวขอลองวางเลยสิ โอ้โห เป็นไงเฮ้ยทำไมหุ่นมันหอมกระหล่องจังวะทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะรู้สึกว่าเอฟเฟกต์อลังการชิบหายเลยครับโอ้เจ้าตัวใหม่นี่การ stun ได้ถึง12 ครั้งครับทุกคนเฮ้ยมีแบบนี้โคตรดีเลยอะตอนนี้พี่ลองอัพเจ้าแอคตันแล้วครับทุกคน damage ของมันก็อยู่ที่ 26,000 นะก็ cooldown 0.2 ก็ถือว่าดีนะตัวนี้แต่ว่าเสียงดังไปหน่อยไม่ค่อยดีครับหนวกหูถ้าเราลงแบบธรรมดาแบบไม่มี challenge ให้ตัวเองมันก็ไม่ได้ยากมากนะครับทุกคนเวลาที่พี่ทำได้ก็อยู่ที่ประมาณ 19-20 นาทีใช้ได้ครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราออกไปดูกล่องกันดีกว่าครับ ขออนุญาตเปิดกล่องหน่อยนะครับน้องชายอุ้ยเดี๋ยวนะโอกาส 1% โอกาส 1% มันก็ต้องเป็นพี่สิวะมันจะไม่ใช่พี่แล้วจะเป็นใครอะครับน้องชายจริงไหม 1% มา ฮึบกล่องเบงกล้ามโอ้โห ตัวระดับ legend ครับ legendary และพี่ก็ได้มุ่งหน้าไปที่ Trading Plaza ครับแล้วก็ได้เห็น unit ระดับ mythic ตัวใหม่ถึง3ตัวกันเลยทีเดียวแต่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอาไปจากไหนอีก2ตัวครับนี่ครับทุกคนตัว 1% เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีหลายตัวมากเลยครับทุกคนแต่ว่าเขาเอามาจากไหนกันเนี่ยตัวพวกเนี้ยเฮ้ยมันต้องหาจากไหนอะอันนี้คือตัวอะไรอะไอตัวนี้ด้วยเดี๋ยวนะมันต้องหายังไงเอ้ย unit เยอะเกินครับพี่ก็ยังงงๆกับอัปเดตนี้อยู่ครับเหมือนพี่จะพลาดอะไรไปหรือเปล่าพี่ได้ออกไปที่หน้าล็อบบี้เพื่อจะมาดูครับว่ามันมีกล่องไหนขายที่พี่พลาดไปและพี่ก็ได้มาดูที่ตู้สุ่มสรุปก็ไม่มีครับ ไหนวะทุกคน มันเอามาจากไหนกันนะพี่ก็งงเหมือนกันครับอัปเดตนี้คอยดู spoil พรุ่งนี้เช้าแล้วกันครับ unit แม่งเยอะเกินครับพี่งงหมดแล้วไอตัวนี้คือพี่อยากได้ว่ะทุกคนดูดิมันเท่น่าดูเลยไปซื้อดีไหมซื้อมารีวิวเลยดีกว่ามั้งกลับมาในตลาดอีกครั้งเพื่อมาดูราคา unit ครับว่าตัวที่พี่ต้องการนั้นมันเท่าไหร่เห็นราคา 5,000 ถึงกับหน้าหงายเลยครับเพราะว่าตอนนี้ราคามันกำลังแรงเลยครับพี่ก็ได้เลื่อนๆไปดูแล้วเจอ unit ใหม่อีกแล้วครับแต่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหาจากไหนเฮ้ยกล่องละ500ซื้อดิขอซื้อสักกล่องนะทุกคนเอามาเปิดเล่นๆดู500 gem แม่งโคตรแพงอะทุกคนกูซื้อมาทำไมวะนี่เปิดเลยเฮ้ย กล่องใหญ่โอ้โหได้ตัวกากสุดไอ้นี่กากสุดเลยนะนี่ตัวนี้โอ้ยตัวนี้ 2,000 gem อ้าวเรียบร้อยมีคนซื้อไปแล้วและระหว่างที่พี่กำลังดู unit อยู่นั้นครับพี่ก็ได้ปิ๊งไอเดียขึ้นมามีความคิดดีๆขึ้นมาที่พี่จะทำกำไรกับ unit 2ตัวนี้ครับเฮ้ยพี่มีแผนแล้วพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าแผนของพี่นั้นมันจะสำเร็จไหมนะตอนนี้เวลาที่พี่อัดคลิปอยู่ครับมันเที่ยงคืน40และมันเพิ่งอัปเดตมาใหม่ๆ unit ของมันนั้นราคาค่อนข้างจะแพงครับถ้าพี่ยอมลงทุนซื้อ unit 2ตัวนี้ในราคาที่สมเหตุสมผลและพี่ก็เอาไป trade ดูนะตอนนี้พี่คิดว่ามันต้องได้ตัวที่มันมูลค่าที่ดีกว่าแน่นอนครับในอนาคตคือตอนนี้เราอาจจะขาดทุนครับแต่ว่าในอนาคตอะเรากำไรแน่นอนเว้ยเข้าใจไหมเข้าใจที่พี่จะสื่อไหมเพราะฉะนั้นพี่จะต้องลงทุนซื้อ2ตัวนี้มานะแต่ว่าไอตัวนี้มันแพงมากๆเลยครับ gem ของพี่มีแค่ 6,000 พี่ต้องทำยังไงครับพี่ก็ต้องย้ายเซิร์ฟไงทุกคน ย้ายไปหาของถูกพี่ว่ามันต้องมีนั่นแหละของถูกอะดูดิทุกคน 6,000 gem 4,000 gem โอ้โหตัวนี้ 6,000 gem เราซื้อดีไหมว่ามันมีถูกกว่านี้ไหมเดี๋ยวขอหาอีกสักหน่อยนะทุกคนต่ำสุดตอนนี้อยู่ที่ 6,000 gem นะพี่ได้ใช้เวลาในการหา unit อยู่พักใหญ่เลยครับแต่รู้สึกว่ายิ่งดึกราคาก็ยิ่งแพงไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรหรืออาจจะเป็นเพราะว่าตั้งราคาให้มันเว่อร์ไว้ก่อนครับเพื่อจะมีใครหลงกลเข้ามาซื้อก็อาจจะเป็นไปได้นะเดี๋ยวนะพี่รู้สึกว่า ยิ่งหาไปนานๆราคามันยิ่งแพงขึ้นว่ะคือตอนนี้มีคนกำลังปั๊ม gem อยู่หรือเปล่าอันนี้คือพี่ไม่แน่ใจนะคือซื้อตัวนี้มา199 Robux แล้วก็เอาไปขายประมาณ 4,000 gem 3,000 gem มันก็ยังกำไรอยู่นะทุกคน199 Robux ถ้าเราซื้อมายังไงมันก็คุ้มครับเอาไปขาย 1,000 gem ยังคุ้มเลยแม่งราคามันเลยแม่งไม่ลงสักทีหรือว่าพี่ต้องรอพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวพี่จะขอหาต่อไปเรื่อยๆแล้วกันครับความพยายามอยู่ที่ไหน เฮ้ย 3,000 gem ปาบ ได้ไหม โหลดนานไปน้องชาย เอ้ยได้ครับสวยได้ไปแล้วครับ1ตัวในราคา 3,000 gem ไอ้เหี้ยโคตรแพงเอาจริงแพงนะ แพงจัดเลยอะตัวมันกี่ Robux ว่าตัวนี้399 Robux แพงเกิน <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อคนดูพี่ลงทุนได้ครับต่อไปก็เหลืออีกหนึ่งตัวคือตัวนี้ต้องหางบที่แบบต่ำกว่า 2,000 gem ให้ได้ครับ 5,000 6,000 สุดยอดจริงๆอยากจะร้องไห้วะทุกคนพี่คิดว่าตอนนี้คือพี่น่าจะต้องไปนอนแล้วนะน่าจะต้องเจอกันพรุ่งนี้เช้ามากกว่าครับหาซื้อไม่ได้เลยครับตัวถูกๆตอนนี้มีแต่ราคาแพงๆเท่านั้นครับเอ้ยหน้า trade คือเขาเปลี่ยนใหม่เลยครับนี่เอ้ยแบบนี้คือดีนะเพราะว่าเวลาเราใส่ตัวอะไรไปคือเราจะรู้ครับมันจะได้แบบไม่ต้องพลาดครับ trade พลาดอะไรอย่างนี้เจ๋งเลยมีตัวใหม่ไหมถามน้องเขาก่อน <laughs> กูถามกันเลยเพื่อมีก็คือจะดีมากเลยนะจะขอซื้อจาก FC ตัวเอ้ยเขามีครับเขามี3ตัวเลยอันนี้คือตัวอะไรวะอ๋ออันนี้น่าจะเป็นจากอัปเดตที่แล้วครับนี่ไง2ตัวที่พี่ตามหาอยากได้ตัวเดียว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนหรือว่าเราจะเอาทั้ง3ตัวเลยมีตัวอะไรแลกไหมพี่เหมือนเขาจะไม่เอา gem หรือเปล่าว่า gem พี่มี 3,000 เดี๋ยวพี่ลองใส่ไปสัก 3,000 gem นะอ่ะผมลองถามมาก่อนว่า 3,000 gem ได้ตัวอะไร <laughs> ไอ้เพื่อนน้องเขาแบบจะใจดีอะไรอย่างนี้บวกตัวดีๆมา1ตัวเอาไป3ตัวพี่ถ่ายคลิปไหมได้ไหมแอสโต2ตัวพี่ว่ายังไงน้องเราก็ขาดทุนอาแถมไปตัวนี้อีกตัวหนึ่งแล้วกันอะเฮ้ยน้องเองคิดนานว่าเอาแอสโตไปอีก1ตัวแล้วกันอะ4ตัวเอาไปจบๆครับให้พอ FC โอ้โหขอบคุณมากเลยครับน้องชายขอบคุณจริงๆซาบซึ้งใจเหลือเกินให้พอ FC ขอบคุณมากเลยครับน้องชายพี่และพี่ก็ได้ลองเอา unit ใหม่ที่พี่ได้มานำไปเล่นดูครับซึ่งบอกเลยว่าเจ้าตัวเซเบอร์ตัวนี้ดีมากๆเลยนะทุกคนเป็น unit ที่ถูกมากครับ199แต่ว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับกับตัวละครนี้และข้อดีของมันอีกหนึ่งอย่างก็คือมีการโจมตีแบบติดเผาไหม้ด้วยครับและการโจมตีแบบ piercing เรียกได้ว่าเป็นตัวต้นเกมอีกหนึ่งตัวที่ดีเลยครับอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นเจ้าตัวสวอตตัวละครนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีครับและพี่ก็ชอบครับคิดว่าพี่ต้องใช้ตัวนี้ฟาร์มกันยาวๆครับเพราะว่าเป็นการโจมตีแบบ piercing ด้วยแล้วก็ระยะของมันกว้างครับและที่สำคัญเลยคือ DPS โคตรแรงครับและทางร้าน Crystal Shop ก็มีบริการจำหน่าย unit ทั้ง2ตัวนี้ด้วยนะบอกเลยว่ารวดเร็วทันใจปลอดภัยแน่นอนครับสปอนเซอร์พี่เองและพี่ก็ได้กลับมาที่ Trading Plaza อีกหนึ่งครั้งครับเพื่อจะมาทำการลอง trade unit ที่พี่ได้มาดูครับแต่ดูเหมือนว่าข้อเสนอนั้นจะไม่มีข้อเสนอไหนที่พี่น่าสนใจเลยครับมีแต่ข้อเสนอที่ทำให้พี่ขาดทุนทั้งนั้นเลยพี่จะไม่ยอม trade ขาดทุนอีกแน่นอนครับเพราะว่าหลายต่อหลายคลิปนั่นคือขาดทุนมาเยอะแล้วครับจนกระทั่งพี่ก็ได้มาเจอกับกลุ่ม FC กลุ่มหนึ่งครับซึ่งบอกเลยว่ามันจะเป็นการเทรดที่โคตรคุ้มสำหรับพี่เลยครับในคลิปวิดีโอนี้หรือว่าแผนที่พี่คิดไว้มันจะผิดพลาดครับทุกคน <laughs> มีแต่อะไรก็ไม่รู้ครับโอ้แต่ว่า FC เต็มเลยครับไหนดูซิขอซองเลยว่าตัวมีอะไรเฮ้ยเอาไหมน้องชายเทกับ hyper พี่ไหมขออนุญาตหลอก FC นะแลกไหมกับ hyper เฮ้ยเอาดีๆน้องชายตัวเดียวแลกกับ hyper เอาครับ <laughs> เฮ้ยได้จริงครับสุดยอด <laughs> ขอบคุณครับน้องชายพี่ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับน้องคนนี้โอ้โหได้ hyper เฮ้ยเดี๋ยวขอลองคนนี้หน่อยดิคนนี้มี hyper นะไอ้น้องคนนี้มี hyper นี่แลกไหมกับ hyper hyper ไรเซนด้วยพี่เอานะน้องชาย trade มาให้พี่อ้าวโอ้โหเซิร์ฟลีโอ้พี่รู้แล้วครับว่า trade ยังไงจะไม่ให้พี่ขาดทุนก็ต้อง trade กับ FC ที่น่ารักนะครับน้องชายพี่ขอขอบคุณน้องเต้าแดงตัวนั้นด้วยนะโอ้ขอบคุณมากๆเลยครับน้องชายที่ trade hyper มาให้กับพี่ขอบคุณครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 02:03 นนะครับขอเช็คราคาก่อนว่าราคาเป็นยังไงเอ้ยราคาก็ยังไม่ตกนะถือว่าโอเคเลยครับหาต่อครับหาเหยื่อคนต่อไปไม่ใช่ หา trade ดีๆครับน้องชาย พี่ได้ใช้เวลาในการโพสต์อยู่พักหนึ่งเลยครับ จนอยู่ๆครับพี่ก็กะจะนอนและได้มี trade หนึ่งส่งเข้ามาครับ เป็น trade ที่คุ้มค่าอีกหนึ่ง trade อีกแล้วครับ เอ้ยง่วงนอนเหลือเกินครับ ตอนนี้ก็ตี 2แล้วทุกคน แม่งเอ้ยกะว่าจะไปนอนแล้ว เอ้ย อุ้ย เอาตัวนี้ไปอีกหนึ่งตัวอ่ะให้3ตัวเลย ดูเหมือนว่าเขาจะคิดนานนะ <laughs> คิดนานนะน้องชาย เฮ้ย เอานะ เอาครับ พี่เอา อันนี้ยังไงก็เอาครับ เชฟ เฮ้ย แต่ว่าเชฟมันเท่าไหร่วะทุกคน หรือว่าเชฟมันราคาตกแล้ววะ โหเดี๋ยวเฮ้ย มึงมันนานแต่ว่า cooldown โคตรนานเลย 15,000เอ้ย อันนี้มันลายเซ็นวะแต่พี่เคยเห็นคือต่ำๆนะมันอยู่ที่ประมาณ 9,000 8,000 พี่ก็ว่ายังไงก็กำไรเว้ย คือตอนเนี้ยพวกเองที่อาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่ตั้งแต่ hyper แล้วคือมันขาดทุน แต่จริงๆพี่บอกเลยว่าไม่ขาดทุนนะเว้ยในอนาคตอะคือ hyper ราคามันยืนพื้นแล้วครับทุกคนอยู่ที่ประมาณ 8,000 9,000 นะ แต่ไอตัวละครใหม่เนี่ยตอนเนี้ยราคามันสูงเว้ย แต่ว่าในอนาคตอะยังไงมันก็ตกครับเองดูอย่างเจ้าตัวนี้ไหมเบสบอลเมื่อก่อนเท่าไหร่ 4,000 5,000 ตอนนี้เหลือ 900 ครับเนี่ยไล่3ตัวเนี่ยคือยังไงมันก็ตกเว้ย คือเอาง่ายๆนะ ตอนเนี้ยพี่อาจจะขาดทุนครับ แต่ว่าในอนาคตพี่กำไรแน่นอนครับน้องชาย